ต่อไปสิ่งที่นักเรียนควรรู้อีกอย่างหนึ่ง ก็คืออันนี้เราจะหลุดออกจากคำว่าเหมือนจริง กึ่งนามธรรมหรือว่านามธรรมไปแล้ว ก็คืองานสถาปัตยกรรมก็คือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่ง เน้นการใช้ประโยชน์ใช้สอยด้วยนะครับเป็นสิ่งขนาดใหญ่ มีประโยชน์ใช้สอยด้วยนะครับถึงจะเป็นอย่างเช่นบ้านอาคารอะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นบ้านเฉยๆบ้านที่สร้างขึ้นมาเฉยๆมันเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะว่า ประโยชน์หลักของมันก็คือว่าเอาไว้อยู่อาศัยอย่างเดียวบ้านเป็นต่อเป็นสังกะสีล้อมรอบมีหลังคาเฉยมันไม่เป็นสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมหมายถึงว่าสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งมันมีความงามเข้าไปผสมผสานด้วยนะครับเน้นความงามกับเน้นประโยชน์ใช้สอย สถาปัตยกรรมมีอยู่2แบบคือแบบเปิดและแบบปิดนะครับอย่างที่ครูให้ดูอันนี้ก็คือเป็น พระที่นั่งอนันตสมาคม เห็นไหมครับเห็นสังเกตว่าพระที่นั่งเนี่ยสร้างจากหินอ่อนนี่ หินเนี่ยเอามาจากแหล่งที่คาราล่าที่ประเทศอิตาลีเป็นแหล่งหินที่ดีที่สุดในโลกนะครับเป็นหินอ่อนที่ดีที่สุดในโลกเอามาจากอิตาลีที่ใช้สลักภาพสลักมากมายของศิลปินเอกทั้งโลกใช้หินที่นี่ทั้งนั้นนะครับเห็นได้ว่ามันสามารถมีฟังก์ชัน คนเข้าไปใช้งานข้างในได้เพราะนั้นเนี่ย ถ้านักเรียนตอบเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนักเรียนต้องตอบว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิด เพราะว่าสามารถ เข้าไปใช้งานฟังก์ชันมันได้ไหมครับอันนี้คือสถาปัตยกรรมอันนี้แบบเป็นไทยนะครับเป็นน่าจะเป็นทางเหนือเพราะว่ามีตรงนี้เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่า กาแลก็คือเหมือนเป็นจั่วนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะทรงแบบนี้นะคนทางเหนือใช้ มันมีความงาม แล้วก็อยู่อาศัยได้มีฟังก์ชันในการใช้งานได้ก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับสถาปัตยกรรมแบบนี่ใช้ไม้ไผ่ทำก็เข้าไปข้างในได้ทำงานได้อะไรพวกนี้ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิด อันนี้พระเมรุมาตรนะครับพระเมรุมาตรของ รัชกาลที่9ก็เป็นสถาปัตยกรรมไทย แบบ ประยุกต์นะครับเห็นไหมมีฟังก์ชันการใช้งานมันก็เปิดนะครับ แต่ว่าเจดีย์นักเรียนดูเจดีย์สังเกตดูเจดีย์ มันเข้าไปข้างในไม่ได้แต่ว่ามัน ไม่ใช่มันคือองค์เจดีย์เนี่ยเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วก็ แต่ว่าการมีมันใหญ่โตสร้างใหญ่แล้วก็มีความหมายทางด้านสิ่งปลูกสร้าง นะครับมันก็ต้องเป็นแบบปิดนะครับนักเรียนต้องจำไว้ถ้านักเรียนเห็นแบบนี้ในข้อสอบครูถามว่านักเรียนจงอธิบายภาพนี้นักเรียนต้องบอกว่า เป็นสถาปัตยกรรมแบบปิดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแบบปิด ครูจะระบุว่าตรงนี้เจดีย์ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9อะไรพวกนี้ มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบปิดนะครับทั้งหมดคือว่ามันไม่ได้เข้าไปอาศัยเข้าไปสวดมนต์เป็นพุทธสถานก็จริงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปสวดมนต์ไม่ได้ไปเข้าไปทำอะไรเพียงแต่ว่าไหว้แต่ข้างนอกได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นสถาปัตยกรรมแบบปิด แต่ให้นักเรียน มาวิเคราะห์หรือว่าตั้งข้อสังเกตว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นมวลหมู่ทั้งหมดเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเป็นมวล สถาปัตยกรรมโดยรวมเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปข้างในได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะวิเคราะห์ได้2อย่างถ้านักเรียนบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดก็ไม่ผิดหมาย แต่นักเรียนต้องอธิบายฟังว่ามันเป็นหมู่ของสถาปัตยกรรมทั้งหมด มองรวมกันมันจะเป็นแบบเปิดแต่ว่าถ้าเกิดเราระบุแค่ JD 1 JD เท่านั้นมันก็เป็นแบบปิดนะครับ อันนี้คงจะชัดเจนนะครับนักเรียน เห็นพวกนี้ก็คงจะแบบปิดทั้งนั้น JD มันมีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับนักเรียน ไม่ใช่ว่าอย่างโบสถ์นะครับสมมติโบสถ์หรือวิหาร ถ้านักเรียนไปเจอโบสถ์หรือวิหารปิดประตูอยู่นักเรียนจะตอบปิดไม่ได้นะเพราะเขาอาจจะปิดเพราะว่า มันมืดมันอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้ว ลักษณะของมันอ่ะเปิดคือสามารถใช้งานได้แต่ว่าวันนี้มันปิดนะมันจะไปตอบว่าปิดก็ต้องตอบว่าเปิด เราดูที่รูปแบบมันไม่ได้ดูช่วงเวลานั้น อันนี้พระบรมธาตุไชยาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็น สถาปัตยกรรมแบบปิดนะครับ อันนี้เป็นอะไรพีระมิดที่ อียิปต์ ถ้านักเรียนดูว่า ในรูปนี้มันจะมีงานศิลปะอยู่2อย่างก็คือ1พีระมิดนี่ก็คือ สถาปัตยกรรมแบบปิด แต่ว่าถ้าเป็นสฟิงค์ เนี่ย ใช่ไหมครับมันก็จะต้องเป็นอะไรครับ ประติมากรรม ประติมากรรม อะไร ลอยตัว แบบอะไรครับมันเป็นก็คนก็ไม่ใช่สัตว์ก็ไม่ใช่ในโลกนี้มันคงไม่มีหรอกรูปร่างแบบนี้เราก็ต้องตอบว่ากึ่ง นามธรรม